ทุกคนพยายามตั้งใจนะคะ เราเกิดมาเราเป็นมนุษย์เนี่ยดีที่สุดไม่มีอะไรจะดีเท่ามนุษย์นะคะ
ประเดี๋ยวก็วันประเดี๋ยวก็คืนประเดี๋ยวก็ปีเดี๋ยวชีวิตเราก็ไม่รอแล้วนะ เกิดมาแล้วต้องสร้างบุญสร้างกุศลทำบุญทำทาน เราตายแล้วเราละโลกไปแล้วเราเอาอะไรไปไม่ได้ จะเอาไปได้ก็มีบุญกับบาปเราก็ทำบุญทำทานทำแต่ความดีเราละโลกแล้วเราก็เอาเก็บบุญไป ได้เกิดทุกชาติทุกภพ เราก็จะได้มีสมบัติทำบุญไปทุกชาติทุกภพ ทำแต่ความดีความไม่ดีอย่าเอา
นะเราตั้งใจเราทำไว้เนี่ยมันเป็นของเรา ถ้าเราไม่ทำมันก็ยังไม่เป็นของเรา ถ้าเราละจากโลกมนุษย์ไปไอ้ที่เราไม่ได้ทำนั่นมันก็เหลือถมแผ่นดิน ไอ้ที่ทำได้มันก็เป็นของเรานะ แต่เราคนเนี่ยจะมาเป็นคนกันได้เนี่ยไม่ใช่ของง่ายนะ ตายเกิดตายเกิดนะไปใช้ไปเป็น เป็นสัตว์มาทุกชนิดนะใช้กรรมใช้เวรมาทั้งนี้ วัวควายช้างม้ากาไก่หมูหมามันก็คนน่ะนะพอมันมีกรรมมันก็ต้องไปเกิดเป็นอย่างนั้น ใช้มาหมดแล้ว ถึงจะมาเกิดเป็นคน เพราะงั้นเราเกิดเป็นคนได้แล้วต้องรักษาความดีเอาไว้เราจะได้เกิดเป็นคนไปทุกชาติทุกชาติไป ไม่ใช่ตายแล้วศูนย์ไม่ศูนย์หรอกนะมันศูนย์แต่ไอ้กายหยาบเนี่ยไอ้ตัวจริงที่ไปเกิดมาเกิดเนี่ยมันไม่ยอมศูนย์ กลับบ้านก็นึกถึงบุญถึงกุศลของเราให้ทุกคนนะ บุญเนี่ยนะ แต่ถ้าเรานึกบ่อยๆนะบุญเนี่ยมันจะโตโตโตขึ้น บาปก็เช่นเดียวกัน ถ้าเรานึกถึงบาปนะไอ้บาปมันก็จะโตโตโตขึ้นมันต้องไปนึกถึงบาปนึกถึงแต่บุญ พอบุญมันโตโตเข้าบุญเขาก็พาเราไปสุคติ ถ้าไปนึกถึงบาปบาปมันโตบาปมันก็พาเราไปทุกข์ นะจำไว้นะทุกคน สร้างบารมีไม่ใช่ของง่ายนะ ต้องอดทนต้องต่อสู้ยายสู้มานักหนา สู้หัวชนฝา ขอบพระคุณมากๆนะคะทุกคนที่มาร่วมบุญกับยาย
ขอให้ทุกคนให้ได้บุญกันเยอะๆนะจะได้ไปกับยายได้นะคะ
ขอให้ทุกคนไปเป็นเศรษฐีเกิดมาให้มีสมบัติติดตัวทุกชาติทุกภพให้มีสมบัติทำบุญทำทานมุจะหมดจากที่ ขอให้ทุกคนเห็นธรรมะใสๆเห็นธรรมกายได้นะ ให้หมดเนี่ยนะ
เวลาคิดอะไรไม่ออกก็นั่งสมาธิเราก็จะคิดออก ขอให้ทุกคนมีความสุขตลอดนะ ให้อายุยืนยืนอยู่ไปนานๆได้สร้างบุญสร้างกุศลนะคะ จะปรารถนาสิ่งใดก็ให้สำเร็จทุกประการด้วยอำนาจบุญกุศลที่ทำบุญทำทานนะคะ ถ้าเกิดทุกชาติทุกภพจะได้ไปเจอยายอีกนะคะ ยายจะกลับแล้วนะแล้วภพชาติต่อไปไปเจอยายไปสร้างบารมีก็ยายอีกทุกชาตินะคะ ขอบพระคุณนะคะ โชคดีนะคะ ยายกลับแล้วนะคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการพิเศษนะครับร้อยปีคุณยายร้อยรวมดวงใจแด่ดวงจันทร์นะครับ เป็นการถ่ายทอดนะครับอัตชีวประวัติมุมหนึ่งของคุณยายอาจารย์นะครับ ผู้อยู่เบื้องหลังความสำเร็จของวัดพระธรรมกาย ผ่านถ้อยคำที่หลากหลายนะครับ จากหลานคุณยาย in my heart นะครับ ซึ่งต้องบอกว่าทุกคุณธรรมความดีนะครับทุกคำสั่งสอนที่คุณยายท่านได้สั่งสอนนั้นนะครับ แต่ละท่านนั่นประสบด้วยตัวเองเลยทีเดียวครับ
ค่ะเมื่อกล่าวถึงคุณยายอาจารย์มหารัตนอุบาสิกาจันทร์นะคะ ท่านก็เปรียบประหนึ่งเพชรน้ำเอกดวงหนึ่งของพระพุทธศาสนาค่ะ เพราะท่านนั้นงดงามด้วยคุณธรรมภายในและคุณูปการต่างๆ มากมาย สมกับที่บุคคลทั้งหลายกล่าวสรรเสริญและยกย่องค่ะ และในวันนี้นะคะเราจะมาเปิดประวัติศาสตร์ชีวิตน่าสำคัญค่ะ เพื่อรับฟังเรื่องราวจากลูกหลานยายนะคะ ที่ประสบมากับตนเองนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้รับฟังเรื่องดีๆด้วยหัวใจใสๆเตรียมใจของเราไว้ได้เลยค่ะ
ขณะชมนะครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังนะครับสามารถที่จะส่ง เอส เอ็ม เอส นะครับเข้ามาในรายการของเราได้นะครับส่งมาได้ที่ สี่ เจ็ด หนึ่ง สอง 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 นะครับหรือจะเข้าไปที่ เอส เอ็ม เอส ดอท ดี เอ็ม ซี ดอท ที วี ก็ได้นะครับทุกถ้อยคำนะครับก็จะเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันในการที่จะทำหน้าที่ให้สำเร็จสู่เป้าหมายครับ
ค่ะรายการของเราก็มีเป็นประจำเลยนะคะ ทุกๆวันจันทร์ถึงวันเสาร์นะคะ เวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีค่ะ แล้วก็จะมีทบทวนกันอีกครั้งตอนเช้าเวลา แปดนาฬิกายี่สิบนาทีนะคะ แล้วก็ตอนบ่าย สิบสี่นาฬิกาสิบนาทีค่ะสำหรับคุณผู้ชมนะคะ ที่สนใจจะรับชมทางหน้าจอคอมพิวเตอร์ก็เข้าไปที่ เอส เอ็ม เอส นะคะเออโทษนะคะ เข้าไปที่ ดับเบิลยู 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 นะคะ ดอท ดี เอ็ม ซี ดอท ที วี ค่ะ เข้าไปก็สามารถเลือกรับชมนะคะ เวลา สดๆ หรือว่าย้อนหลังดูเทปก่อนๆนั้นก็ได้ค่ะ
ครับท่านผู้ชมที่ติดตามรายการของเราอย่างตลอดต่อเนื่องนี้นะครับก็จะรับฟังถ้อยคำดีๆนะครับจากหลานคุณยาย in my heart ที่มาผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนกันนะครับถ่ายทอดเรื่องราวดีๆซึ่งแต่ละถ้อยคำนั้นก็จะเป็นกำลังใจในการที่เราจะได้สร้างคุณธรรมความดีอย่างต่อเนื่องทำให้ได้อย่างคุณยายเพราะว่าคุณยายนั้นท่านเป็นต้นบุญต้นแบบในทุกๆเรื่องในการสร้างบุญสร้างบารมีนะครับเพราะเราทุกคนมีเป้าหมายครับในการที่จะติดตามตามติดคุณยายอาจารย์ไปจนถึงที่สุดแห่งธรรมครับ
ค่ะถ้าจะดูแล้วเนี่ยนะคะหนังสือที่ถูกเรียบเรียงเรื่องราวของคุณยายอาจารย์เราเนี่ยยังไม่มีหนังสือเล่มไหนเลยนะคะที่กล่าวถึงอัตชีวประวัติรวมไปถึงเรื่องคุณธรรมต่างๆของคุณยายอาจารย์ได้อย่างครบถ้วนบริบูรณ์ค่ะเพราะฉะนั้นนะคะวันนี้นะคะจะเป็นอีกวันหนึ่งค่ะที่เราจะได้รับฟังเรื่องราวคุณธรรมของคุณยายอาจารย์นะคะจากบุคคลนะคะผู้อยู่ตั้งแต่สมัยสร้างเป็นศูนย์พุทธจักรปฏิบัติธรรมนะคะจนมาถึงปัจจุบันเป็นวัดพระธรรมกายเพราะฉะนั้นนะคะเรื่องราวในวันนี้พลาดไม่ได้อย่างเด็ดขาดเพราะคุณผู้ชมคุณผู้ฟังเนี่ยนะคะก็จะได้รับฟังแล้วก็จะรู้สึกรักคุณยายมากๆรวมไปถึงรักการฝึกตัวด้วยค่ะ
ครับไม่ว่าจะเป็นการรักบุญการรักในการปฏิบัติธรรมและความปลื้มปิติในทุกศาสนสถานนะครับที่เกิดขึ้นที่วัดพระธรรมกาย วิทยากรท่านนี้ท่านบอกว่าท่านปลื้มทุกครั้งที่เกิดขึ้น แต่เรื่องราวของท่านสิครับน่าติดตาม เพราะว่าท่านเรียกว่าเป็นรุ่นบุกเบิกที่ได้ใกล้ชิดกับคุณยายอาจารย์จะเป็นอย่างไรนะครับ ติดตามกันในช่วงหน้าช่วงนี้พักกันสักครู่เดียวครับ